พฤติกรรมนักลงทุนที่คุณกรณ์อยากจะแนะนำอย่างนักลงทุนอย่างที่เอาคุณกรณ์ก็เจอทั้งนักลงทุนสถาบันทั้งนักลงทุนรายย่อยที่ปัจจุบันกลายเป็นรายใหญ่หลายท่านเงี้ยนะครับไอ้พฤติกรรมยังไงที่อยากจะมาแนะนำนักลงทุนรุ่นใหม่ๆบ้างไหมฮะที่ว่าควรที่จะต้องให้ความสนใจพฤติกรรมแบบไหนที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในด้านตลาดทุนนะครับผม
ผมคิดว่าอันดับแรกสำคัญที่สุดคือเรื่องการแสวงหาความรู้นะครับ
ครับ
ผมเจอ ที่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยบางทีจะเจอพวกแบบคนรุ่นใหม่นะครับ
อืม
เรียนจบมาในช่วงหุ้นขาขึ้นเนี่ย แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวเองนี่แบบ
เก่งเหลือเกิน
เก่งมาก
เป็นเซียน
หุ้นนี่มันหมูจังอืม
คือคือเขาไม่ได้คิดว่าหมูเขาคิดว่าเขาเก่งนะฮะ
อ๋อ
อืม
ซึ่งซึ่งยิ่งน่ากลัวนะ
อืม
แล้วก็ คือถ้าฟังเขาพูดคุยกันเรื่องหุ้นเนี่ย จะเห็นว่าจริงๆความรู้พื้นฐานเขาเขาไม่ค่อยมีนะครับเป็นลักษณะยังมีความเชื่อเลยว่า รวยจากหุ้นเนี่ยก็คือการการได้ข้อมูล เชิงลึกข้อมูล
อืม insight
ไม่ไม่อินไซต์นะครับ
อืม
ในลักษณะว่าตัวไหนเขาจะเล่นตัวไหนกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับซึ่ง ผมบอกให้ว่าถ้าถ้าเล่นหุ้นแบบนั้นเนี่ยมีแต่มีแต่จะจนนะครับไม่ไม่มีทางที่จะกำไรได้อย่างยั่งยืน ช่วงขาขึ้นก็อาจจะฟลุกกำไรกับเขาบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
ยึดการลงทุนแบบนั้นเป็นอาชีพนี่คงคงคงไม่รุ่งนะครับ
ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยสำคัญ
อืม
อยากอย่าลืมว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็คือการการให้ให้นึกเสมือนว่าเราจะลงทุน ในกิจการนั้นเลยจริงๆ
คือให้มองว่าเป็นเจ้าของกิจการเลย
นะครับ เราเป็นเจ้าของกิจการเพียงแต่ว่าอันนี้เราไม่ใช่นะครับเราแบ่งภาระการการบริหารให้คนอื่นเพราะฉะนั้นในชั้นที่สองเนี่ย
ครับ
นอกจากที่ดูว่ากิจการนั้นน่าลงทุนหรือไม่เนี่ยในชั้นที่สองเมื่อเราไม่ได้เป็นคนไปบริหารเองเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้วยว่า
ครับ
ผู้บริหารนั้นเนี่ย มีความรู้ความสามารถเชื่อถือได้แค่ไหนไว้วางใจได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเรื่องสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งเรื่องของตัวธุรกิจเอง
ครับ
สอง ที่ผมคิดว่ามองข้ามไปไม่ได้เลยนี่ก็คือ ตัวผู้บริหารเนี่ย ไว้วางใจได้ไหมมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนั้นไหมเอาจริงไหม
ครับ
นะครับทุ่มเทแค่ไหนกับกับธุรกิจของตนเอง
ถึงขั้นว่าต้อง
สองปัจจัยนี้สำคัญที่สุด
ถึงขั้นว่าต้องไปพูดคุยกับผู้บริหารเลยไหมฮะไอ้ทางนี้
ถ้าทำได้ก็ดีครับแล้วแต่นี่คือความได้เปรียบของของมืออาชีพที่เขาบริหารกองทุนเพราะเขาจะเข้าถึงผู้บริหารได้นะครับอย่าง
อืม ครับ อืม
ใครจะเข้าถึงผู้บริหารระดับสูงของของบริษัทใหญ่ๆถ้าเราเป็น ผู้ถือหุ้นรายบุคคลนี้อย่างเก่งก็คือไปประชุม
พูดถึง
สามัญผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งโอกาสในการที่จะ ซักถามหรือในการที่จะทำความเข้าใจความรู้จักกับผู้บริหารเองจริงๆก็คงคงไม่มีก็อาจจะพยายามติดตามอ่านตามนิตยสารตามรายได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ความได้เปรียบของ
อืม ครับ
ผู้บริหารกองทุนนี่คือเขาเข้าถึงผู้บริหารได้ใกล้ชิดมากกว่า
ครับอืมธุรกิจผู้บริหารต้องดี
ครับ
ครับ และตัวตัวนักลงทุนเองอะครับต้องต้องการ จัดการพอร์ตตัวเองสภาวะจิตใจอะไรยังไงนี่มีผลไหมฮะ
ก็ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคย
ครับ
ลงทุนในลักษณะ ติดตามทุกวินาทีอย่างที่น้องว่านะฮะ
ครับ
จะเป็นลักษณะว่าซื้อแล้วก็แล้วก็ถือยาว
อืม
นะครับเวลาถือยาวเนี่ยเราเรา เราก็รู้ตัวนะครับว่าเราอดไม่ได้คือเราต้องรู้ตัวเราเองว่าเออเรามาเล่นหุ้นเนี่ยคือหนึ่งเราต้องการอะไร นะครับแล้วก็สองเอ่อเรา มี บุคลิกนิสัยยังไงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ยอมรับว่าโดยเวลาเล่นหุ้นเนี่ยเราเราอดไม่ได้ที่จะคอยติดตามทุกวันทุกนาที
อืม
ครับ
ทุกชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรกันส่วนหนึ่งของพอร์ตเราไว้เอาไว้เทรดนะครับอันนั้นก็คือเพื่อเพื่อระบายอะครับ
อืม
อย่างน้อยได้มีความรู้สึกว่า
ได้มีเสียวบ้างอะไรบ้าง
เรา คือคือคือเป็นส่วนของการเล่นนะครับเราเราใช้คำว่าเล่นหุ้นเอาเอาว่าส่วนสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรเกินนั้นนะครับ
อืม
อืม
มีไว้เล่น แล้วก็ส่วนใหญ่ผมคิดว่าอย่างน้อยน่าจะเป็นสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ส่วนที่เราถือยาว
เพื่อการลงทุนจริงๆ
แล้ว ใช่ฮะแล้วก็อย่าหูเบาฟัง marketing มากเกินไปนะครับที่จะโทรมาบอกพี่
อันนี้เป็นแนวทางครับ
ใจเย็นๆฮะเดี๋ยวเดี๋ยว marketing
วันนี้ ขึ้นไปห้าสิบตังค์แล้วไม่ขายเหรอ คือ คือเราต้องหนักแน่นนะครับ
อ่า
เราเรารู้ว่าเป้าหมายแต่แรกที่เราซื้อหุ้นนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม
เราคอยติดตามประเมินทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกว่า เราควรที่จะแบบปรับพอร์ตเนี่ย ควรจะตั้งคำถามกับตนเองว่า เงื่อนไขเดิมที่ที่เราที่เรากำหนดไว้เนี่ยกับหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันไม่เปลี่ยนเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ต้องซื้อหรือขายนอกจากว่าสมมติหุ้นมันมันขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับเรามีความรู้สึกว่าอันนี้มันมันมันเกิน
ครับ
มูลค่าที่แท้จริงของมันไปแล้วเนี่ยในการประเมินของเราเองนะครับอันนั้นก็ก็ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนเนี่ย
กัน ครับ
นะครับเราเราเราเองก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยน
อืม
แต่และตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับนักลงทุนผมไม่ต้องบอกหรอกครับพวกทุกท่านที่มาต้องเอ่อ เข้าใจในประเด็นนี้อยู่แล้วคือที่ยากที่สุดนี่ก็คือการขายตอนขาดทุน
คัดลอสเนี่ยนะฮะ
นะฮะการ cut loss เนี่ยครับ
อืม
ครับ
คือคือเมื่อเมื่อ ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนเนี่ยเราเราเราต้องกล้าตัดสินใจสมัยที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆที่อังกฤษเนี่ยก็มี
ฮะ
รุ่นพี่เขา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 บอกกับผมว่า ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราควรที่จะตั้งคำถามว่าหุ้นที่เรามีอยู่ในพอร์ตเนี่ยถ้าถ้ามันไม่อยู่ในพอร์ตเราวันนี้เนี่ย ในราคานี้เราจะซื้อมันไหม
อืม
อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเป็นวินัยที่ที่ ที่ดีนะครับในการที่จะตรวจเช็คกับตัวเองว่า
อืม
ไอ้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ในพอร์ตเนี่ยมันคือสิ่งที่ควรจะมีวันนี้หรือไม่ นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งมานะฮะราคาราคาร้อยบาทนะมันลงไปเหลือ
ครับ
แปดสิบ เรายังมีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะกลับขึ้นไปร้อยได้ แต่ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยเราไม่มีหุ้นตัวนี้เนี่ยที่ แปดสิบ บาทเราจะซื้อไหม
อืม
มัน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 ต่างกันเลยนะครับทางจิตวิทยา
ครับ อืมอืม
อืม
คือการที่จะถือรอเผื่อว่ามันจะกลับขึ้นไปที่ร้อยหนึ่งเนี่ยกับการที่จะตัดสินใจเข้าไปซื้อที่ราคานั้น
แปดสิบ
ถ้าเราไม่มีถ้าถ้าถ้าเรายังไม่มีนะครับ
อืม ครับ
มันเป็นการตัดสินใจที่ต่างกันทางจิตวิทยา
อืม
แต่ถ้าเรามั่นใจโอ้โหแปดสิบบาทเราก็ไม่ซื้อหรอกนะฮะมันก็อาจจะเป็นคำตอบในตัวของมันเองว่าถ้าอย่างนั้นแปดสิบบาทเรายังถือไว้ทำไม
ก็ต้องขาย
ก็ต้องขาย
คือร้อยบาทนี่เป็น
อืม
sunk cost ไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
แต่นี้มันมันเป็นเรื่องยากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
นักเล่นหุ้นที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะมีวินัยในการที่จะ ที่จะ คิดแล้วก็โดยเฉพาะในการที่จะคัดลอสได้